ก็คือซานติโกเบนาเบล มาร์ตินสเกอร์เทล สเตอร์ลิง ริคาโดกาก้า อิบราฮิโมวิช แย่งบอลหนักหน่วงมากครับจังหวะนี้อย่างน้อยก็หยุดคู่แข่งได้ แรมซี่ อเล็กซานเดอร์โคลาลอฟ เชสฟาเบกาสต้องสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้บอลนะครับ สเตอร์ลิง บอลจังหวะนี้สวยมากครับป้องกันได้ดีครับตอนนี้ลูกเปิดก็เปิดดี คริสเตียโนโรนัลโดเออจังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับเป็นจังหวะเตะมุมของคริสเตียโนโรนัลโด ลุยส์โซเลสและเขาก็ยิงได้ครับเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วนะครับเป็นประตูเปิดเกมมงบอลได้น่าทึ่งมาก
ให้แน่นอน ซึ่งจังหวะนี้ถือว่าสอบผ่านเลยครับ
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ ชาเบียลอนโซ คูตินโญ่คริสเตียโนโรนัลโด ลุยส์โซเลส ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว แย่งได้ดีครับและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแบบนี้ครับ ริคาโดกาก้าเขาได้ครองบอลครับแต่ก็ไม่ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว เชสฟาเบกาสคาซาโนเข้าปะทะอย่างแข็งแกร่งจริงๆครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อครับ ก็ส่งคืนหลังให้กับผู้รักษาประตูครับ เชสฟาเบกาสริคาโดกาก้า สลาตันอิบราฮิโมวิช คริสเตียโนโรนัลโด เอาละครับเป็นโอกาสครับป้องกันจังหวะแรกได้ครับ เบนาเทีย แลมซี่ อิบราฮิโมวิช เชสฟาเบกาส โคลาลอฟ เกมต่อเนื่องครับผ่านบอลกันได้ดีเขาทำงานเพื่อ ซัวเรส โอกาสมาแล้ว นี่เป็นประตูที่สองของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
ประตูนี้ถือว่าสุดยอดที่สุด เป็นการประสานงานกันอย่างลงตัว แล้วก็หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงอย่างงดงาม
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์ เกมเริ่มแล้วครับครึ่งหลังคริสเตียโนโรนัลโด ริคาโดกาก้าเชสฟาเบกาส อ้าวใครถึงบอลก่อนครับจังหวะนี้ คูตินโย ดิดิเย่ดร็อกบา โอ้ตำแหน่งนี้อันตรายครับจากการทุ่มครับ เกือบล้มแล้วครับแล้วก็น่าจะได้ฟรีคิกแต่ว่าเขาก็ไปต่อ